เราไปก่อวีรกรรมที่ไหนดีวะ
เอออยากหนุ่มที่ไหนอะพี่
สร้างตำนานเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาปะล่ะ สร้างตำนานสักหน่อยปะล่ะ
ทำเหล็กอีกแล้วเหรอพี่
สร้างตำนานสักหน่อยปะล่ะไอ้น้อง
เอ๊ะถ้าตำรวจเขาต้องมาช่วยเยอะดิพี่อย่างนั้น
ต้องมาเยอะต้องมาเยอะก็ถึงบอกว่าต้องเป็นที่ที่เราคิดว่าเราสู้ได้จำนวนเยอะแล้วเราได้เปรียบอะ
ประชาชนเขาน่าจะจีเหล็กชิวๆแหละ
ที่ไหนดีวะปีเตอร์เขามีจีอยู่แล้วไม่เป็นไรปล้นเลยปล้นให้หมดตัวพี่ซ่อมรถรอ จัดการพี่หน่อย ปีเตอร์พี่ว่าเราต้องสร้างตำนานว่ะน้อง
เอาเยอะเหรอพี่
เออ
สร้างตำนานเหรอ
คิดดูเดี๋ยวที่ไหนดีวะ ตึกไอ้นี่ปะล่ะ ตึกในเมืองปะล่ะตึกในเมืองที่เราเคยเล่นอะตึกเฟดอะจำตึกเฟดที่เราชนะได้ปะ
ได้พี่
เอาปะแต่ว่ามันจะยากตอนเจอฮอนะ
เรามีแค่2 คนนะพี่
เฮ้ยกูรู้แล้ว
เอาที่เหลือมาปะเอาที่เหลือมาปะ
เคนไม่ต้องเดี๋ยวค่อยตามเพื่อนมาไปเคน
โอเคพี่
เคน ด้วยตำรวจมันบั๊กหล่นลงไปอะ
ศพตำรวจอยู่ข้างล่างฮัลโหล
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามันบั๊กเอาขึ้นมา
ต้องบอกใครมันไม่เห็นนะกูไม่เห็นนะ
เห็นพวกมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วพวกมันอุ้มแล้วมีใครอุ้มอยู่ข้างล่างอะ มันบั๊กเว้ยมันบั๊ก
ไปเอาตำรวจมาเหรอ
ก็ตำรวจจะยิงกูไอ้เฮียปีเตอร์ก็ตีดิ
ไหนมึงมีกี่ศพเนี่ย
ศพมันบั๊กไป
ไอ้จอยศพตำรวจมันตกไปเฮ้ยเพื่อนไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้ว สวยว่ะไอ้เฮีย
คือมึงขึ้นมาเพราะศพตำรวจศพเดียวเหรอ
ใช่
ก็กูจะมาดึงตำรวจไงกูบอกให้มึงเอาศพ NTR มาด้วย
10เลยไอ้เหี้ย
แล้วมาทำเหี้ยอะไรกันอะไม่เอาศพมาด้วยนะควาย
เอาไอ้เหี้ยก็มันไม่มีกูถามปีเตอร์ว่าปีเตอร์พวกพี่มีกันเยอะนะปีเตอร์บอกมาเลยพี่มาเลยสนุกสนุก
ไอ้สัตว์เอ้ย
โถ่ไอ้เหี้ยมาเป็น10เลย
กูคิดว่าเอาศพ NTR มาด้วยไอ้เหี้ย
ผมถามอยู่ไม่มีใครว่างเลย
โอ้ยแต่หมอตำรวจมาบาบึมเลยว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรถือว่าดึงเคสให้เพื่อนแล้วกัน
พี่อยากสร้างตำนานก่อนไหมล่ะ
แล้วกำลังขึ้นมากันอย่างเยอะ
ขอขึ้นบนหน่อยดิ
กูบอกให้ตรงนี้ไม่พอที่ถ้าไม่พอ
จริงเหรอขึ้นมาเต็มเลยเหรอ
พวกเราเยอะ
10 คน
เออไอ้แจ๊บอุ้มติดตัวไว้เลยแจ๊บอุ้มติดตัวไว้เลยสุดยอดเลยหมาบ้าของพี่
ผมให้ของขวัญมาด้วย
อุ้มไปอุ้มไปอย่าวางนะไอ้แจ๊บอย่าวางนะอย่าวางนะศพมันบักอย่าวางนะ มันบักตก
พิกกี้ด้วยแซมพิกกี้ไว้
คืออ๋อ
ถ้าหลังอะ
ข้างล่างยิงกันแล้วว่ะ
รอเชี่ยเลยล่ะ
ไหนวะข้างล่างใครยิงใครวะใครยิงใคร
ตำรวจ
มีรถดำแดงมีรถดำแดงหนึ่งคันหนูเห็น
ดำแดงรถ
แดงเราได้
หายแล้วแบร์มอร์ฟิง
มีตบ
ไอ้เซร่าลงมาได้ชั้นกูเซร่าลงมาได้ชั้นกูลงมาได้ชั้นกู
สุดเฮ้ยเพิ่ง
เฮียตบเด้ง
เฮ้ยโดนนะเว้ย
โดนโดนโดน
โดน
โดนบังคับไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้โดน
สวยสวยเท่มากเท่มาก
มาเดินมาเดินลงมา
พี่เหยินพี่เหยินใกล้ๆพี่เหยินพี่เหยิน
ไประวัง
ระวังหัวระวังต้องผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียเซร่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาระเบิด
เฮ้ย
ล่วงล่วงล่วงคนขับล่วงคนขับล่วงคนขับล่วง
เฮ้ยแต่เซร่าก็ล่วงต้องช่วยเซร่าคนหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
พี่ใครมีพารา
โอ้ยโห
มี
ยิงเหรอ
ยิงโยโดนโดน
โดน พี่
เฮ้ยเราต้องช่วยเซร่าเฮ้ยเราต้องช่วยเซร่าก่อนเฮ้ย
เฮ้ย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 พี่เหยินพี่เหยินช่วยด้วยพี่เหยิน
เฮ้ยปีเตอร์ตายเฮียปีเตอร์ตาย
เฮีย
ไปชุบเพื่อนก่อน
ช่วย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 
พี่ตำรวจมันพี่ตำรวจไหม
ชุดยิงไรยิงไร
ปามันปามัน
มาดิ
ปีเตอร์พี่จะไม่ปล่อยให้ใครทำน้องแค่นั้นแหละ
มันจะรอด
ฮอลันซ้ายฮอลันซ้าย
เฮ้ยมันจะมา
เฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาไงวะเฮ้ย
ฮะ
เอาตำรวจผม
เอาให้ขึ้นไปขึ้นไป
ตำรวจผมยังไม่ได้ล้ม
อะไรอ่ะ
ล็อกไม่ได้นะล็อกไม่ได้
ตำรวจจะไม่ได้ล้มเลยนะ
ขึ้นไปดิ
ตำรวจผมยังไม่ได้ล้มครับตำรวจ
ขึ้นไป
ตำรวจอะไรอ่ะ
ตำรวจผมยัง
อะไรวะน่ะ
ตำรวจผมยังไม่ได้
ล้มเลยนะพี่ผมยังไม่ล้มเลยคุณตำรวจได้ยินไหม
มีที่เปิดล็อกป่ะพี่ผมมี
ไม่มีว่ะ
พี่เปิ้ลผมพี่เปิ้ลผม
คุกเข่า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 
ถอยก่อนไหม
มาไงวะ
มาไงวะไอ้สัสเขาน่าจะล็อกพี่เฉินมั้งเฮ้ยพี่ก๊อต
เฮ้ย
เหี้ยแล้วไง
ไอ้ก๊อตมาทำอะไรอ่ะมันกระโดดเหรอ
ก็คุณได้เสือไอ้กัสพูดว่าเฮ้ย
เย้ย
พี่มันจะลงไปเอาศพมันจะลงไปเอาศพข้างล่าง
เฮ้ยเหี้ยมันเอาศพแล้วว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเซร่าไอ้สัตว์เอ้ย เสือกมายืนเปิดมุมเออมายืนเปิดมุมให้เขาไอ้เหี้ยก็เสกเขาดิหวานดิเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
มึงอย่าไปขวางตรงบันไดดิอย่าขวางตรงบันไดดิ
อย่าขวางตรงบันได ขวยเหี้ยเซร่าไอ้สัตว์
กูบอกมึงแล้วอย่าให้ลงมาตรงนี้เว้ยเมื่อกี้
เออไอ้คิดไม่มันไปยืนมุมนู้นมันต้องไปยืนมุมกูมุมกูรอดหมดเลยสองฝั่งอะ
มัน
ไม่พี่ต่อไป
เมื่อกี้ก็เขาเห็นไงเขาเห็นว่าแบบไอ้เซร่ามันเห็นประมาณว่าแบบว่าคอมาปุ๊บมันโล่งเว้ย
มี
ไอ้
เหี้ยตำรวจมึงเจอกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยตำรวจตายห่าบานเลยมึงดูดิข้างล่างอ่ะดูดิ
ตำรวจตายเยอะพี่เฉินฟังผม
ลงไปเอาเชือกเพิ่มหลังเดี๋ยว
พี่มิขึ้นไปดิ
เฮ้ยจะลงไปเอาฮอดีกว่า
ไม่ตำรวจมันดักอยู่ข้างบนปีเตอร์ต้องขึ้นให้ก่อน
เฮ้ยกูขอลงหน่อยดิกูขอลงหน่อยดิ
ลงบ้านลงบ้านลงบ้านลงดีกว่าลงดีกว่าลงหน่อย
เร็ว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 
เพื่อนตายข้างล่างนะเว้ยลงไปดิลงดิค่อยลงค่อยลง
เฮียฮอแม่งดีกว่าสัตว์จังหวะนี้แหละตำรวจตายห่าเยอะเอาฮอมัน
ฮอแม่งเลยสัตว์
ลำนึงสักลำอ่ะที่ฮอไม่ล็อกอ่ะไอสัตว์แม่งไปหมดแล้วไอ้เฮียแม่งถอนเหลือลำนึงเหลือลำนึง
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเฮ้ยใครรีบวะล่ะ
ใครรีบอ่ะ
ไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจมรีบไอ้เจม
ล้ม
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเอ้ยเฮียตกใจหมดเลย
อีกมาเลยชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ย
ทำไมทำอะไรผิด
หลวงปู่กบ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 กันไฟกูไปละ
เอาถามว่ายิงทำไมตอนท้ายอยากจะยิงอีก
โอ้ยแล้วไฟไหม้ไม่พักเลยไฟอย่าอุ้มอย่าเพิ่งอุ้มมันติดไฟ
อะไรเนี่ยผมทำอะไรผิดเนี่ย
จังหวะนี้แหละ
ช่วยด้วย
โอ้ศพ
อะไรอย่ายิงนะเอายิงผมทำไมผมเอาอะไรกูไม่มีปืนกูไม่มีปืนกูไม่มีปืน
เฮ้ยมาเฮ้ยพ่อมาพ่อมาแล้ว
เออไอ้เหี้ย
เออ
สบายใจกูปั๊บต่อย
โอ้ยพ่อมาปวดหัว
แทงได้นะเว้ย
ได้ไปเลยไม่ให้ขึ้น
ไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ล่วงล่วงกูสอยดาว
สอยดาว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 
ยังไงวะ
กูสอยดาว
ไอ้พี่รถตำรวจลงไปลง
ลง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 
ลงกดให้โจ
เฮ้ยลงไปอีกลงไปอีกชั้นนึงไอ้หนุ่มเอ็งผิดชั้นหรือเปล่าเอ็งผิดชั้นแล้วไอ้หนุ่ม
เฮ้ยช่วยกูด้วยตัวนี้ช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยกูด้วย
มึงดูตัวนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยเขาล็อกกูแล้ว
ฮีโร่มาฮีโร่
ลงมาลง
เอ้าเฮียไม่ใช่พวกกูดีกว่า
เออใครอะใครอะจับคุณตำรวจจับ
ล็อกไปแล้วล็อกไปแล้ว
โอเคโอเคไม่ต้องแทงไม่ต้องแทง
คุณตำรวจอะไรอะคุณตำรวจจะแดกผมทำไมแดกผมทำไมครับคุณตำรวจ
คนโดนล็อกมืออยู่
ไม่แต่คุณตำรวจจะแดกผมไปเพื่ออะไรคุณตำรวจจะลงยังไงอะผมถามถูกไหม
บอกมาบอกมามีร่มไหมมีร่มไหม
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้เจไอ้ดิฟขอไอ้ดิฟปลดล็อก pick ล็อก pick
เฮ้ยลน
เฮียใครมี lockpick บ้างวะ
เฮ้ยใครมีล็อก pick บ้างล็อก pick ตรงนี้ใครมี
ตามกำลังเติมหน่อย
ไอ้โดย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 ไอ้ดูปลดโกปลดโก
อุ้ย
ปลดผมต่อปลดผมต่อปลดผมต่อ
ไม่มีมันยังไม่ปลดเลยไหนวะ
ไอ้ดูหัวไก่ไอ้ดูหัวไก่
หัวไก่พี่หัวไก่ตรงนี้
ไอ้ดูปลดโก
ข้างหลังพี่ดวดหัวลิง
เอายิงให้ยิงให้
ไหนวะ
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
ผมด้วยหัวลิงหัวลิง
สปอร์ตเอ้ย
เฮ้ย
พี่หัวลิง
เออได้แล้วกูปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
มันยังไม่ติดพี่เฉิน
ไม่กูไม่มีที่ปลดต้องให้ดูปลด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หาย
ไหนวะ
โทษโทษโทษ
เชื่อต้องให้ข้างล่างเราขึ้นมาช่วย lockpick ว่ะ
พี่ต้องดังแขนคนหนึ่งดังแขนคนหนึ่งพี่แมนพี่แมนพี่ลองพี่ไป
แมนไป lockpick ป่ะแมน
เฮ้ยใครมี lockpick ป่ะใครมี lockpick ไหม
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
มันมี
เชื่อเราต้องมี lockpick ว่ะไม่เราต้องมี lockpick อะเราต้องมี lockpick น้องตอนเนี้ย
ไม่ให้ลงไปให้
เฮ้ยตำรวจก็โดนเหรอวะ
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้
ช่วยเพื่อนว่ะ
ลงไปช่วยเพื่อน
ต้องช่วยเพื่อนต้องลงช่วยเพื่อนต้องลง
ถ้าโดนอ่ะถ้าโดนอ่ะ
ลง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 
ล็อกได้ไง
ลงลงลง
มาแล้วเอ้ยล็อกได้ไหมล็อกได้หรือเปล่าสรุป
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีหมดละ
สวยเลยน้อง
เฮ้ยตำรวจลงไปแล้ว
โอ้ยใครยิงวะ
ไม่ พี่โอ้ยใครยิงกูอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้ใครยิงว่ะ
sniper เหรอวะ
เฮ้ยอะไร
ไม่เห็นเหมือนกันว่ะใครยิงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีบ้าไม่มีไม่มี
ไม่มี
ลงไปห้องไหน
อ๋อยิงถึงเหรอ
ไหนบนหอไหนไม่ถึงก็เฮียแล้วไม่ถึง
มันใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอบนออ่ะ
เฮ้ยปืนมันหอมใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ยิงได้ไงวะ
สัตว์กูไม่สน
แล้วกลายเป็นพวกเราสินะ
เฮ้ยพูดตรง
ติดอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้พวกเรา no way home แล้วว่ะเราไม่มีทางกลับบ้านแล้วเพื่อน
พี่มีคนชุบอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนี่พวกเพื่อนนี่ฝั่งนี้
มันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนแต่ใจเย็นต้องลงทีละคน
เยอะเลยผมกระโดดไม่ได้แล้วว่ะผม
เห็นพวกเรา
โดนล็อกอะขึ้นไปไม่ได้
ไม่ได้แต่ตำรวจรออยู่ข้างล่างนะไอ้สัตว์
พี่ผมดูดิผม
มึงต้องพุ่งหลาลงไปตายเดียวแล้ว
เฮ้ยต้องอุ้มต้องอุ้มต้องอุ้มตายน้อยต้องอุ้มตายน้อย
ไอ้เต้ไม่ได้ตีมันนี่ตีมันนี่
อ้าวเขาอุ้มไม่ใช่เหรอ
มันอุ้มได้เหรอถ้าอุ้มกันอ่ะมันจะโดดล่มอ่ะ
อุ้มมันไม่ใช่ feel โดดร่มพี่แต่มันเป็นวักกระโดดอุ้ม
อ๋ออุ้มโดดจะต้องโดดทีละคนใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าพี่โดดร่มมาได้
ไอ้เต็มไอ้เต็ม
ไม่ต้องอย่าเพิ่ง
ได้ป่ะพี่ขี่สเก็ตลงไปได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้สเก็ตก็ไม่ได้
ไม่นี่เต้รอ
ไอพี่ตรงนี้เพื่อนเราคุมนะเนี่ยเพื่อนเราคุมเนี่ย
ลงตรงนี้ได้
ไม่พี่แต่อย่าลงไปส่งหมดต้องลงทีละคนแล้วชู
อ่ะหนูก่อนโอเคไหม
กูไป
ไม่ค่อยรีบ
เฮ้ย
ลงผิด
ทีละคนทีละคนลงผิดท่า
ข้างล่างตำรวจ
โอ้โหลงไปกลางดงตำรวจเลยหน้าสัตว์เอ้ย
ข้างล่างตำรวจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลงไป
ใช่พวกเราไม่ใช่หรอ
พวกเราหมดเลย
ไป
ก่อนละ
ไปคนไปคนไปคนเออไปไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นดิวะ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย no way home แล้วพวกเรา
ไอ้เหี้ยพวกเราต้อง
เฮ้ยเขาบนลงมาเร็วเขาบนลงมาลงมาเฮ้ยเขาบนลงมาเร็วลงมาลงมาบอกไอ้เปตีบอกเปตีด้วยบอกเปตีลงมาบอกเปตีลงมา
โอ้ยโชคดีพี่เฉินผมไปแล้ว
ลงมา
โทรอ่ะพี่
โทรหาไปตีหน่อยเดี๋ยวโทรให้
อุดมการณ์อ่ะมันคงอยู่เว้ยไอ้เฉิน
มันมีเทคนิคไอ้จอนนี่ควายเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปั๊มที่เราคน
มาจากไหนกันอ่ะ
ใครมี lockpick
ใครมี lockpick ใครมี lockpick
พี่รอไม่พี่ฟังนะรอรับนักเรียนรอดอปีหนึ่งด้วยผมชุบเองผมชุบเองผมชุบเองเดี๋ยวจะมีนักเรียนรอดอปีหนึ่งโดดลงมานะฝั่งนักศึกษาวิชาทหารทั้งหลายช่วยดูแลด้วยกำลังจะลงมาอีกหลายนาย
โอเค
หมดยัง ลงมาหมดยัง
ใครโดนปลดยังคนที่โดนล็อกอ่ะ